เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามาตัวใจ เจ้ามาเปี่ยมน้ำใจมิตรภาพความหมายเป็นเช่นไรเจ้ามาเปี่ยมน้ำใจ แบ่งปันน้ำใจ
ออกผจญภัยร่วมคลื่นเพลง
ใจยึดมั่นศรัทธามีพลัง
แบ่งปันรัก
แบ่งปันง่ายได้เวทมนต์บันดาลความสับอย่างมากมาย วันนั้นเธอก็เป็นเพื่อนรัก
รู้ไหมฉันคิดยังไงพิงกี้พาย คือฉันว่า เธออิจฉาคือใช่อิจฉาฟังนะพิงกี้ฉันไม่อยากให้เธอโกรธแต่แค่เพราะเรนโบว์แดชมีเพื่อนอีกคนไม่ได้แปลว่ากิลด้าจะร้ายคือว่าอาจจะเป็นเธอนะพิงกี้ที่ต้องปรับทัศนคติเนี่ยเจ้าหญิงเซเลสเทียที่รักวันนี้หม่อมฉันได้เรียนรู้ว่ามันทำใจยากเมื่อเพื่อนที่เรารักอยากใช้เวลากับเพื่อนอีกคนที่นิสัยไม่ดีถึงแม้เราจะควบคุมไม่ได้ว่าให้เพื่อนเราคบกับใครแต่เราก็สามารถควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้แค่พยายามเป็นเพื่อนที่ดีต่อไปสุดท้ายความแตกต่างระหว่างเพื่อนเลวกับเพื่อนแท้มันก็จะเผยออกมาสักวันศิษย์ผู้ซื่อสัตย์ของพระองค์ทไวไลท์สปาร์เคิล
ขยับไปทางขวา ไม่ซ้ายนิดนึง เดี๋ยวกลับไปขวา ทีนี้ซ้ายนิดนึงขณะที่ยังอยู่ทางขวานะ หยุด เอาไปทางใต้2-3 นิ้ว แล้วก็ขึ้นเหนือ2-3 เซน โอเค ทีนี้ขยับนิดนึงไป
ใช่
ฉันหมายถึง perfect
ฉันเป็นคนเตรียมมุกแผลงๆในงานปาร์ตี้นี้เองงั้นฉันคงเป็นยายห่วยตัวแม่ทุกมุกไม่ได้เจาะจงแต่แกล้งเธอแต่เธอซวยเองที่โดนไปเต็ม
เอาล่ะเด็กๆจ้าทางนี้ทางนี้ แม่เป็ดเธอทำได้ดีมาก อ่ะพิงกี้พายเรื่องจัดปาร์ตี้ให้กิลด้าเนี่ยเธอคิดว่ามันดีแน่นะแบบว่าฉันแก่กว่าเธอปีนึงนะ
กิลด้าเป็นใครอ่ะไม่เห็นรู้จักเลย
ได้ยินว่าเป็นเพื่อนเก่าของ Rainbow Dash เป็นกริฟฟอนหายากมาก
อิจฉาตาร้อนแต่เธอต้องอิจฉาตาชมพู เฮ้ยให้ฉันเป่าเทียนได้ไหม
ทไวไลท์สปาร์เคิลที่รักศิษย์ผู้ซื่อสัตย์ของฉัน โอ้ <laughs> ใช้หมึกผิดโอ้
นักซิ่งผู้เยาว์คือชีวิตเราบินขึ้นเขาดำเข้าพงไพรนักซิ่งผู้เยาว์ภารกิจเราฝึกทำเช้าเข้าสู่เป้าหมาย
โอ้ มีงูด้วยมีงูด้วยรีบหนีเร็วทุกคนรีบหนีเอาตัวรอด
เฮ้ยพิงกี้มานี่ ไง เธอไม่รู้จักคำว่าไสหัวไปให้พ้นหรือไงถ้าฉันอยู่แดชไม่อยากคบกับหมาเฮยๆอย่างเธอหรอกเธอขึ้นฟ้าแล้วเกะกะแม่พายเน่าทำตัวให้เหมือนผึ้งแล้วไสหัวไป